นะทุกชีวิตจิตวิญญาณนะน้อมจิตน้อมใจคลี่คลายวิบากกรรมที่ตกค้าง
ยาย่าทองพวง
ต่อภพต่อชาติต่อกัปต่อกัลป์ต่อพุทธันดรที่ไม่อาจจะสละออกจากแม้แต่จะเป็นพุทธสถานทั้งหลาย ทุกรูปทุกนามน้อมจิตน้อมใจขอขมากรรมข้าพเจ้าทั้งหลาย
นั่งเลยลูกนั่งก็แต่เรียบนั่งก็รอบกรอบกันนะครับ
ขอนอบน้อม
นั่งก็จะได้ต่อกันไปนะลูก
ต่อองค์พุทธะ
นะครับ ก็จะได้กล่าวคำขอพรรอยพุทธบาทก็จะรักกันทุกคนนะครับไม่ต้องรัก
องค์มหาพุทธะ ทรงเป็นประธาน ขอประกาศสละประกาศถอน
อย่าโกหกตัวเองนะครับขอบอก
สิ่งที่หลงตั้งเอา ในความพึงพอใจ ในรูปรสกลิ่นเสียง ในสัมผัสธรรมารมณ์ ในกามคุณทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน สิ่งที่หลงตั้งเอา ในความพึงพอใจ
ทั้งหมดนั่งก็เทียบประนมมือลูก
ในทิพย์ทั้งหลาย
นะประนมมือน้อม
ในนามธรรมทั้งหลาย
กายวาจากายกราบรอยพระพุทธบาทสามครั้งกราบลูกสวย
ในความสุขสบายทั้งหลาย ในบุญกุศลทั้งหลาย
ๆนะ
ขอประกาศสละประกาศถอน
แล้วก็ว่ากราบเหมือนกราบพระพุทธนะลูกนะรอยพระพุทธบาทเป็นมงคลบุญกุศลจะได้แรงๆ
สิ่งที่หลงตั้งเอา ในมรรคผลนิพพาน ในบุญบารมี การหลงตั้งเอา
ทั้งหมดตั้งนะโมพร้อมกันนะดังๆบูชาพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาเพชรกูฏ
กับองค์มหาบารมี ขอประกาศสละประกาศถอน
ข้างบนนะครับปิดทองเลยนะครับที่นั่งขอพรนะไม่นั่งขอนอนนะ
สิ่งที่หลงตั้งเอา ในกายธาตุจิตธาตุ ในรู้ในเห็น
ลุกมาแล้วปิดทองแล้วลุกเลยนะครับ
ในญาณทัศนะ ในคตินิยม
หนูจะย้อนบุญลูกจะย้อนบุญครับ
ในธรรมเนียมทั้งหลาย ในประเพณีทั้งหลาย
เข้าตรงกลางแล้วลูกจะนั่งขอพรนะครับอธิษฐานขอพรกัน
ในสิ่งอุปโลกชั่วคราว ในแต่ละภพแต่ละชาติ
นะโมตัสสะ
และขอประกาศสละประกาศถอน
ภะคะวะโตอะระหะโต
ใน
สัมมา
พันธสัญญา
ดังๆลูก
ในข้อผูกมัดทั้งหลาย ความวิงวอนร้องขอ การติดสินบน ต่อองคุณทั้งหลาย ต่อเทพเทวาทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอน
ก็ยินไม่ได้ยิน
การตั้งจิตอาฆาต การผูกพยาบาท
ต่อไปลุก นิดหนึ่งลูก
จองเวรจองกรรม
เนี่ยเหลือถอยหลังหน่อยนึงลูก
ต่อบุคคลใดก็ตาม ที่ตอกย้ำมา
ลุกปิดทองเลยดีกว่าลุกมาแล้วลุกปิดทองเลย
ในทุกภพทุกชาติ และน้อมกราบขอขมากรรม
นะครับ เนี่ยก็หมดแล้ววุ้ปิดทองแล้วลุกเลยนะครับ
ในกรรมอันใด ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์
ต่อไปว่าตามนะลูกอิมัง
กับองค์มหาบารมี
พุทธปาทัง
กับองค์คุณพุทธะ องค์มหาพุทธะ
สัจจะ คาละเวนะ
พระโพธิสัตว์ มหาโพธิสัตว์
วันทานะ
พระปัจเจกพุทธเจ้า
นะมามิหัง
พระอรหันต์
ทุติยัมปิ
พระอริยเจ้า
อิมัง
พระอริยสงฆ์
พุทธปาทัง
พระอริยบุคคล รอยพระบาททั้งหลาย
สัจจะ คาละเวนะ
รูปพุทธปฏิมากร
วันทานะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
นะมามิหัง
พุทธสถาน ที่สืบเนื่อง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จากองค์มหาบารมี
ขอน้อมถวาย
การเกี่ยวข้องสัมพันธ์
เครื่องสักการะบูชา
ด้วยศรัทธาทั้งหลาย
แด่รอยพระพุทธบาท
ที่ไม่วางในศรัทธาเอง
ขององค์พระศาสดา
ไม่โดยว่างต่อว่าง ไม่โดยนิพพานต่อนิพพาน
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ประมาทล่วงเกิน
บนยอดเขาเพชรกูฏ
ต่อพุทธสถาน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
จังหวัดจันทบุรี
ต่อสิ่งมีคุณ
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
ต่อผู้มีคุณ หรือกรรมอันใด
เป็นมหาเศรษฐี
ที่ได้ประมาทล่วงเกิน
มั่งมีเงินทอง
ต่อคุณบิดามารดา
เงินท ทองไหลมาเทมา
เหล่าครูบาอาจารย์ ผู้มีคุณทั้งหลาย
หยุดหย่อนสายน้ำแม่พระคงคา
สามีภรรยา บุตรธิดา
ไหลมาไม่ขาดสาย
ลูกหลานบริวาร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันเป็นเหตุเป็นปัจจัย
เจริญการค้า
แห่งความลำบาก
การงาน
แห่งความทุกข์ยาก
ค้าขายร่ำรวย
ในสังสารวัฏ
หมดทุกข์หมดโศก
หรือสิ่งใด ที่ได้เคยปฏิเสธ
หมดโรคหมดภัย
ต่อพระสัจธรรม
ภัยอันตรายไม่มี
ต่อการเสียสละ
ตลอดกาลนานเทอญ
ต่อคุณพระรัตนตรัย เคยปฏิเสธ
ต่อไปนั้นก้มหน้าอธิษฐานขอพรนะลูกนะ
ต่อการให้ทาน
ไปนั่งนู้น
เคยปฏิเสธ
ถอยหลังไปนั่งโน้นนะครับ
ต่อการบวชทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมกราบขอขมากรรม ในทุกกรณีกรรม
พระก็ต้องถอดรองเท้าด้วย
ในทุกประเภทกรรม ขอให้กรรมทั้งหลาย เป็นอโหสิกรรม แก่เหล่าข้าพเจ้า
อธิษฐานเสร็จแล้วกล่าวตามสาธุสามครั้งดังๆลูก
ขอให้ลุล่วง ไม่ติดไม่ขัด
ขอจะได้สำเร็จ
ไม่ข้องไม่คา ในกรรมเวรทั้งหลาย ในทุกโทษทั้งหลาย
หนูถอยหลังไปลูก
ตามองค์มหาบารมี ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ค่อยๆลุกเลยจ้าค่อยๆลุกนะระวังโทรศัพท์จะเลี่ย
ตั้งแต่การบัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเทอญ
กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือนะของมีค่า
อโหสี อโหสี
หายกันทุกรอบอีก
อโหสี
หนูย้อนไปโน้นอย่าย้อนมานี้
โสไม่ข้องไม่คา
เดินเข้าไปในโน้น